สำหรับ Desert Eagle คู่ ผมบอกเลย รีบเล่นก่อนโดนลบ ปืนบ้าอะไรแรงขนาดนี้เนี่ย โอ้โห หัวแตก ของมันแรง ของมันแรงเอาไงไอ้หนู <laughs> sniper โดนปืนสั้นยิงอะคิดดูแล้วกัน <laughs> ระยะนี้อ่ะ เอ้า มีคนตกตึก <laughs> อะไรอะไรครับนี่ดูท่า reload ดูท่า reload พี่ซะก่อน โอ้โหอย่างเท่ <laughs> ผมหวดไปสิบแปดตัวครับยิงยับยิงสะบั้นหันแหลกยิงไม่แบ่งชาวบ้าน สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับวันนี้เราอยู่กับเกม The Finals ซึ่งตอนนี้เขาก็เดินทางมาถึงซีซั่นที่ สี่ แล้วนะครับผมก็อดไม่ได้ที่จะเข้ามาดูว่ามีอะไรอัปเดตใหม่น่าสนใจบ้างอย่างแรกเลยครับแผนที่ใหม่ Fortune Stadium ที่จะเข้ามาเป็นสนามประลองแห่งใหม่ให้เราได้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบกันในนั้นนะฮะระเบิดกันบึ้มบั้มเหมือนเดิมซึ่งในด่านใหม่เขาก็จะเน้นเป็นตัวอาคารนะฮะเป็นตึกสูงแล้วเขาก็จะมีการแบ่งโซนออกเป็นหก sector ด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกตอนเล่นอีกทีและในซีซั่นนี้ครับเขาจะมีอาวุธใหม่มาให้เราได้ลองถึงสามกระบอกด้วยกันกระบอกแรกของ Class Light นะฮะ เอ็ม ยี่สิบหก Meters เป็นปืนลูกซองนะฮะระบบ pump action ที่สามารถใส่ magazine ได้ถึงแปดนัดถือว่ายิงต่อเนื่องได้รวดเร็วมากๆสายพลิ้วน่าจะชอบกันนะฮะตัวนี้กระบอกต่อมาไปห้าห้าหกเป็นไรเฟิลระบบ semi-auto เป็นปืนที่มีความแม่นยำแล้วก็พลังการทำลายล้างสูงมากและเนื่องด้วยที่ว่าเป็นปืนยิงระยะไกลเนี่ยเขาก็เลยมีการให้ scope มาด้วยแจ่มสุดๆเลยอันนี้และกระบอกสุดท้ายฮะพระเอกของเราในวันนี้จุดห้าศูนย์ Akimbo หรือเรียกภาษาชาวบ้านว่า Desert Eagle คู่โอ้โห โคตรเท่ปืนนี้เราจะยิงสลับกันซ้ายขวานะครับข้างละเจ็ดนัดรวมเป็นสิบสี่นัดครับและนอกจากปืนใหม่แล้วเขายังมีฟีเจอร์การปรับแต่งอาวุธใหม่เข้ามาด้วยคือตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ช่วยเล็งให้แต่ละปืนได้แล้วแต่ก่อนเปลี่ยนไม่ได้นะครับมายังไงใช้อย่างนั้นแต่ตอนนี้ตัดปัญหาครับบางทีชอบใช้ปืนนี้แต่เฮ้ยมันไม่มี red dot มาให้ตอนนี้เราสามารถซื้อใส่เพิ่มได้บางทีชอบใช้ปืนนี้แต่ว่าโอ้ย scope มันซูมจังเราก็สามารถถอดออกได้ด้วยแม่ขอบคุณมากเลยครับระบบนี้แต่งปืนผ่านไปมาแต่งหนวดให้ตัวละครกันดีกว่านะครับตอนนี้เพิ่มระบบการปรับแต่งหนวดเครามาแล้วนะฮะใครชอบรูปร่างหน้าตาแบบไหนเนี่ยก็ปรับแต่งได้เต็มที่เลยนะครับและซีซั่นใหม่ทั้งทีเราจะพลาด Battle Pass ไปได้ยังไงฮะโอ้โหมาในธีมอะไรเนี่ยมีอะไรแจ่มๆบ้าง skin ปืนครับนี่เลอะๆสวยๆกันไปนี่ครับ skin นักดาบมีท่าฟันดาบมาให้ด้วยนี่โอ้โหอย่างเชิงอย่างเชิงแทงหน้าไปทีมีหมวกนักดับเพลิงฮะ skin ค้อนนักดับเพลิงและอันนี้อะไรเนี่ยโอ้แล้วก็หน้าเปื้อนเขม่าแบบนักดับเพลิงครับมี skin นักกีฬาเบสบอลมีท่าหวดลูกเบสบอลนี่ มีท่าแอนิเมชันมาให้ด้วยนะ นี่คัดกระสุนออกมาเขี่ยบนสไลด์แล้วก็ใส่เข้าไปในรังเพลิง มี skin ปืน Desert Eagle โอ้ยอันนี้สวย ว้าว อันนี้ก็หล่อครับ ชุดแบบนักผจญภัย แล้วก็ได้ลายพรางปืนหลายตัวเลยฮะ อันนี้ท่าอะไรเอ่ย โอ้โห หยิบขวดซ้ายขวา เปิดออกมาเทใส่หน้า โอ้โห นี่กินหรืออาบเนี่ยเฮ้ย skin ปืนอันนี้สวยมากครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ฮะคุณผู้ชมดูท่านี้นะฮะ ฟาดด้วยเก้าอี้ โอ้โห เป็นไง ยังโหด skin ปืนนี้ดุมาก เลเวล แปดสิบแปด ครับ อุ้ย อันนี้ skin เลเวล เก้าสิบหก ครับ หล่อปะ หล่อจ้าด โอ้โห ดูเซตสีทองตอนท้ายซะก่อนครับ มีแต่หล่อๆนะเนี่ยดูปืนดิ และช่องท้ายๆก็จะเป็นเสื้อนะครับ แล้วก็หมวกจับๆตัวนี้เลย นี่ Battle Pass เสร็จมาดูร้านค้าต่อครับ นี่ อันนี้โคตรหล่อฮะอย่างกับหน่วยรบพิเศษนะ อันนี้เป็นชุดหน่วยกู้ภัย อุ้ย อันนี้เซตสายลับ อันนี้เป็นนักแข่งมอไซค์วิบาก ตำรวจสายสืบก็มี มาหลายแนวมากเลยฮะรอบนี้ แล้วเต่านี่อะไรเนี่ย เคยเห็นแต่หมูเด้ง อันนี้เต่าเด้งครับ <laughs> ขาวน่ารักจังเลยอ่ะ นี่ฮะ เอาไปห้อยเอวแบบนี้ <laughs> ผมว่ารอบนี้มีแต่ skin สวยๆนะ ดูดิ โอ้นี่ไง skin ปืน Desert Eagle ฮะ เอาละ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วดิ นี่ ปืนเดิมๆอ่ะเดินเอาดีกว่า อะไรวะไม่เกี่ยวกันไหมเนี่ย ส่วนตัวละครผมจัดเซตนี้แล้วกันครับ นี่อยากเป็นสายลับ มา แล้วคุณผู้ชมดูท่าสายลับที่ได้มานะ นี่ไง โอ้โหหลบโดดหลบเลเซอร์มาจ้า เป็นไงเทพะล่ะและอีกหนึ่งระบบที่เพิ่มเข้ามานั้นก็คือระบบสายอาชีพนะครับ นี่คือเราจะต้องทำการเลือกเซ็นสัญญากับสปอนเซอร์คนใดคนหนึ่งนะครับ แต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีของรางวัลให้ถ้าเราทำภารกิจให้เขา เราก็ดูเลยว่าชอบของรางวัลของสปอนเซอร์คนไหน ส่วนตัวผมชอบนี่เลยเอ็นกิโมดูอาวุธของเขาเนี่ยน่าจะแจ่มจันตะวันแดงที่สุดนะฮะก็กดเซ็นสัญญากับเอ็นกิโมไปเลย แน่ใจหรือยังว่าจะเซ็นสัญญากับสปอนเซอร์คนนี้ เราจะต้องทำการสนับสนุนเขาไปจนสุดซีซั่นเลยนะครับก็กดไปเลยยินดีด้วยในการเซ็นสัญญากับสปอนเซอร์นะฮะทำให้เขาภาคภูมิใจเนี่ยครับมันก็จะมีแถบคะแนนความพึงพอใจของสปอนเซอร์คนนี้ให้เราได้ดูนะครับเราก็ต้องทำคะแนนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อปลดล็อกของรางวัลแต่ละชิ้น เอออุ้ย อย่างจ้าบเลย กดดูใน contract ได้เลยนะครับว่าเขามีภารกิจอะไรให้เราทำนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม fan point ได้อย่างรวดเร็วนะครับในการปลดล็อกของรางวัล โอเคครับ อัปเดตคร่าวๆก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า อ๋อ แล้วก็โหมด rank เขาจะมีการเปลี่ยนครับ จากเดิมที่เราเล่นกันในโหมด Terminal Attack หรือว่าโหมดวางระเบิดเนี่ย ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็น Cash Out หรือว่าโหมดฝากกล่องเงินที่เราคุ้นเคยเหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วถ้าถามว่าผมจะเล่นโหมด rank อย่างนั้นเหรอเออเล่น Quick Cash เหมือนเดิมดีกว่านะครับ three two one go shoot
Now, the Kingfish,
มา ทีมอื่นไม่เท่าไหร่
Steamrollers, and finally, the Shocking.
นี่ทีมเราเท่กว่าเยอะ
Let's get into it.
เป็นสายลับที่ตัวใหญ่บลักกักมาก ไปครับผม ด่านใหม่ครับ Fortune Stadium ดูดูดูลูกเล่นด่านนี้ซะก่อน เขาแบ่งออกเป็นหลายโซนนะ แต่ละตึกเนี่ยก็จะมีต่างลูกเล่นกันนะครับ
They start to open.
ว้ายศัตรูอยู่ข้างล่างนี่เลยเหรอ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ตายอุ้ยโดนด้วยโดนด้วยอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วเฮ้ยมันเอากล่องไปแล้วเหรอเร็วจังอะ อุ้ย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 อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โอ้โหหัวแตกหัวแตกเป็นไง Desert Eagle แรงปะล่ะคะ ศัตรูมันขโมยกล่องไปตอนไหนเนี่ยไปเร็วมากมันจะคล้ายๆกับด่านกรุงโซนะแต่ว่าด่านจะมีขนาดเล็กลงแต่ว่าตึกเนี่ยจะมีหลายชั้นมากดูดิดูความอลังการของตัวด่าน เอออุ้ยศัตรูไปฝากแล้วจุด A เราต้องไปบุกจุด A ครับว้าวว้าวว้าว เป็นไงเป็นไงปืนกลเหรอ จะสู้ Desert เราได้ยังไงล่ะ ไปไหนแล้วศัตรู
ใจตัวเอง
<laughs> มาโดดเกาะหน้าเราทำไมเนี่ย เฮ้ยยึดได้ปะเนี่ยเคลียร์ปะเนี่ย ศัตรูอยู่ข้างบนว่ะ ศัตรูอยู่ข้างบนต้องไปเคลียร์ข้างบนก่อนนะอยู่กันเยอะด้วย มามาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวเดียว เฮ้ยทำไมมันยิงทะลุไม่ได้เดี๋ยว อะไรเอ่ย เอา ศัตรูมันได้ไปแล้วว่ะเราไม่มีตังหวะนัวเลยครับแบบ เราบุกคนเดียวไม่ได้อะบุกคนเดียวยังไงก็ตายครับต้องรอเพื่อน ว้าวว้าวว้าว อะไรเนี่ย โอ้ย โดนมีดขว้าง sniper ไม่ไหวว่ะเพื่อนนัวขนาดนี้นี่เราไม่ได้เข้าใกล้กล่องเงินเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยศัตรูแบกกล่องเงินหนีไปนู่นแล้ว เขาจะย้ายไปฝากที่จุด B ว่ะ จุด B เพื่อนจุด B โดดนี่ไปเลยเอาเอาติดติด วู้ฮู้ แหม เอ้าอย่าบอกเพื่อนตกตึกตายนะไอ้เพื่อนตกตึกตาย <laughs> กระโตกกระต่างไม่ได้เนี่ยเรามาคนเดียวเนี่ย
Fish have commenced to cash out.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ด่านนี้ตัวใหญ่ผมว่าเล่นค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเราต้องมีอุปกรณ์การปีนอ่ะ นี่ไง แม่ มันจะเล่นง่ายกับปืน Desert Eagle เนี่ยแหละ ของมันแรง ของมันแรงเอาไงไอ้หนูไอ้ตัวน้อย บังอาจมาสู้กับพี่อย่างนั้นเหรอ ผมว่าระเบิดพื้นลงไปเลยแล้วกัน เน่ เฮ้ย โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยโดนลุมซ้ายขวาเลยเพื่อนมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วไปยิงมันเพื่อนโอ้โห คนหนึ่งก็ปืนระเบิดคนหนึ่งก็ sniper โอเค <laughs> ก็ว่ามันไม่ค่อยมีคนช่วยยิงเลยโอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าเพื่อนเล่น sniper คนหนึ่งเล่นระเบิดคนหนึ่งผมยิงไปแปดเพื่อนยิงไปศูนย์น่ะคิดดู <laughs> แหมอุปกรณ์พวกนายไม่อำนวยทำไมนายไม่เปลี่ยนล่ะ ไอ้บ้าเอ้ยเสา เสาตอกใส่หน้าเลยมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วว้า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 ว ว้าวโอ้โห นี่แหละ The Final แหมมันจะสมจริงไปไหนเนี่ย เออเคลียร์ให้แล้วเคลียร์ให้แล้ว ยึดสดๆเฮ้ย โอ้โหได้ที่สองครับ
Themselves the victory.
ไม่ได้อ่ะ
Next time at
ไม่มีจังหวะเลยอ่ะขอเถอะตาหน้าขอเพื่อนที่ใช้ปืนกล อุ้ยสมพรปากเพื่อนถืออาก้าสองคนเลยเว้ย ไปครับเพื่อนเพื่อน เกียวโตฮะด่านเกียวโตกลางคืนซะด้วยโอ้ยอย่างสวยอะแสงเงาจัดหนักจัดเต็ม Unreal Engine ไอ Unreal Engine ห้าที่เขาเอาทำเกมนี่นอกจากภาพสวยแล้วมันยังสมจริงด้วยนะมันระเบิดทำลายอะไรได้หมดเลย โว้ยโว้ย ผมขอขึ้นไปอยู่ข้างบนแป๊บหนึ่งนะเพื่อนนี่จะลองปืนสั้น sniper โอ้ดูเขาเขายิงกันตรงนู่นน่ะศัตรูแบกกล่องเงินไปเรียบร้อยเขาจะไปจุดไหนเอ่ยมีจุด A แล้วก็จุด B นะครับกล่องเงินอยู่ตรงนี้เฮ้ยมันจะไปจุด B แน่เลยมาแล้วเพื่อนน้องอาร์ตมาช่วยแล้ว รอแป๊บตัวพี่ใหญ่วิ่งช้าเออมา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 อุ้ยมันกระโดดข้างบน มันอยู่ข้างบน ไปหนึ่งไปหนึ่ง อีกตัวนึงอยู่ไหนอะ อะไรล่ะอะไรล่ะเฮ้ยกล่องเงินไปดูแล้ว เฮ้ย กล่องเงินไปแล้ว กล่องเงินไปแล้ว <laughs> ไปเร็วจังวะอันนี้น่าจะอีกทีมอีกทีมมาดาบอีกทีมมันมาโด ไอ้บ้าเอ้ยบัตขโมยกล่องเงินเราได้ไงเนี่ย อุ้ยโดนโดนมีคนโดนระเบิด ใต้บ้านใต้บ้านมันอยู่ใต้บ้าน ไปหนึ่งเพื่อนช่วยด้วย กล่องเงินมันยังไม่ได้เอาใส่ว่ะมันยังไม่ได้เอาใส่ทำไมอ่ะ เอ้าเสร็จโจรเสร็จโจร <laughs> sniper บนหลังคา ระวังระวัง sniper บนหลังคา มีคนอยู่รอบบ้านเลย หลังมา ว้าวว้าวว้าว ว้าวอะไรกันครับเนี่ย ปืนสั้นโคตรเทพ เทพเกินไปแล้ว ว้าวเอาไงเอาไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหตัวนี้มันพิ้วยิงไม่โดน เพื่อนไปกันกล่องเงินก่อน เพื่อนไปกันกล่องเงิน โอ้โหมายืนยิง sniper บนหลังคาไปชุบเราก็ได้นายเป็นหน่วยพยาบาลนี่ไปชุบเราเถอะ เฮ้ยกดเกิดเองก็ได้ปะเพื่อนตายเรียบร้อยฮะศัตรูน่ากำลังยึดกล่องเงินแน่เลยอะเอาระเบิดไปก่อนเลย วู้
Rocket delivery. Tossing a frag.
เฮ้ยตายเฉย โอ้ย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 ไม่ได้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  เอาระเบิดไป
Special delivery.
อย่าให้มันกู้กล่องเงินได้นะครับ วู้ฮู้
Wipeout.
โอ้ยเยอะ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 เกิน
You love that.
โอ้โคตรเดือดโคตรมันโคตรอันตราย
Barricade deployed.
เสียงแหบหมดแล้วเนี่ย
Barricades up.
โอ้โหมันเกินตานี้ เกียวโตมันเดือดได้ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยกล่องเงินตกตกไปข้างล่างระวังนะ เรามีคนมาแอบนะอย่าเด้อ ได้ละเราได้กล่องเงินแล้ว ได้ไปหนึ่งศพ มีศัตรูมามีศัตรูมาเฮ้ยออกไม่ได้ตัวใหญ่ วู้ โอ้ย reload อยู่ โอ้โหโคตรมัน <laughs> มันจนคอแหบคอแห้ง ผมยิงไปสิบเอ็ดตัวแล้วครับ โอ้โห มันจัดมันจริงตานี้ อันนี้ครึ่งเกมอยู่เลยนะเนี่ย โอเค เราได้มาแล้วหนึ่งกล่องครับ
Our contestants are probably contemplating a
เหลืออีกหนึ่งกล่อง เราถึงจะได้แชมป์นะฮะ
at least in high jump, as our low gravity event continues.
โอ้โห โอ้ตอนนี้มัน Active Low Gravity ก็คือแรงโน้มถ่วงต่ำ
The Shock and Awe are opening Vault two.
โอ้โหกระโดดสูงลอยอย่างกับอยู่บนดาวอังคาร ดูครับอุ้ยกระโดดไกลมาก โอ้โหสบายเลยตัวตัวเราตัวใหญ่นะวิ่งช้าเราก็กระโดดเอาเนอ <laughs> สองร้อย ไอ คิว อะไรอะไรอะไรเฮ้ กระโดดไป
The Kingfish are facing a run of bad luck.
กระโดดไป
They just got wiped out again.
กล่องเงินออกมาแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีคนไปเอา
Sharks out there.
เฮ้ยเอาไปแล้วมันเอากล่องเงินไปแล้ว มันมาทางนี้ ดักเลยมาดักมาดัก เรียบร้อยตาย
On the scene.
กล่องเงินกระเด็นมานี่กล่องเงินกระเด็น กล่องเงินอยู่นี่กล่องเงินอยู่นี่ เอาไปไหนเดีย จุด A เหรอจุด A แล้วกันนะ จุด A เพื่อนจุด A ไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปได้ไกล ไปด้วยกันเถอะ เสียงศัตรูมาแน่เลยอะเสียงศัตรูเต็มเลยเนี่ย ว้าว ไอ้บ้าเอ้ย ตายฟรีอะดิ ถือกล่องอยู่สู้ลำบากครับ มีคนโดกองมีคนโดกอง มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปข้างบนแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยสลิงขาดสลิงขาดขึ้นไม่ได้เราต้องระเบิดเอากล่องลงมาครับ
Just jump started.
โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยไม่น่ายิง อาร์ พี จี ใส่มันเลยอะสลิงขาดเลยครับ
It off, denied a cash out. Great steal.
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
Thank you.
เฮ้ยไม่มีคนเหรอ
Just got hit by another wave.
ขโมยฟรีเลยนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยได้เฉย <laughs> อะไรกันครับ
The Kingfish is back up. Team
เฮ้ยได้เฉยเลยเว้ยโอ้โหเกือบตายเมื่อกี้ โอ้หลั่นละโอ้หลั่นละ ว้าว โอ้ยมันมาสองอ่ะ นี่ไงสุดยอดเพื่อนนี่ไงปืนระเบิดได้เรื่องแล้วไง
To prevent that.
โอ้โหขอบคุณมากอุ้ยเพื่อนเล่นเป็นว่ะตานี้ สวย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  อุ้ยระเบิดระเบิด โอ้ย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 จะตาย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  โอ้
Using pyro grenade.
โอ้ โอ้โหชุบอีกแล้วชุบแบบต่อเนื่องสุดยอด สุดยอดเลย เฮ้ยศัตรูมันยึดอยู่ข้างบน อะไรอะไรอย่ามาเนียนอย่ามาเนียนไอ้หนู ใครวะเนี่ย ว้าวโอ้ยเฮ้ยมาข้างหลังได้ไงเนี่ย ระวัง โอ้โหเกือบ ว้าว
Paved their way to
โอ้โหชนะเฉยเลย
impression. Thanks again to our sponsors and to our
โอ้โหยกความดีความชอบให้ Desert Eagle ครับ พูดแรงแม่เอาอยู่ทุกสถานการณ์ผมหวดไปสิบแปดตัวครับต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมด้วยนะฮะโอ้โหเป็นสาย support ปั๊มช่วยชีวิตที่แบบได้ทันท่วงทีโคตรมันโอ้โหผมพูดตรงนี้เลยครับตั้งแต่เล่น The Final มาผมไม่เคยได้ combat แปดพันห้าร้อย มาก่อนยิงยับยิงสะบั้นหันแหลกยิงไม่แบ่งชาวบ้าน แม่มันจริงครับเกมนี้โอเคเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ The Final Season สี่ ผมบอกเลย Desert Eagle รีบเล่นรีบมาปลดล็อกไปใช้งานกันซะนะฮะก่อนเขาจะ nerf โอ้โหมันมันโหดขนาดนี้โคตรแรงอะปั๊บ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 โอเคครับถ้าไม่อยากพลาดความมันแบบนี้สามารถกดดาวน์โหลดเกม The Final ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับมาเล่นกันเยอะๆเหอะเกมนี้สนุกจริงนะครับโอเคถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วยบ๊ายบาย see you again next time เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
We running. We running.